คนพุทธเดี๋ยวนี้ศรัทธาพระก็เหมือนศรัทธาผัวที่บ้านนั่นแหละ ศรัทธาพระเหมือนศรัทธาผัวที่บ้านคืออะไรก็คือแรกๆก็ดีหลังๆก็เริ่มเบื่อละเบื่อง่ายหน่ายเร็วศรัทธาพระเหมือนศรัทธาผัวที่บ้านน่ะ แรกๆก็ดูตื่นเต้นเข้าไปหาเจิมนั่นเจิมนี่ลองทำอันนั้นทำนี้พอทำแล้วมันไม่ได้ผลพอทำแล้วมันไม่ได้ผลพอทำแล้วมันไม่ได้เกิดเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันขัดกับคำสอนไงเข้าใจไหมมันไม่ได้เกิดผลเข้าไปหาแล้วมันก็ไม่ได้รวยจริงหวยก็ไม่ถูกเลขก็ไม่ได้ มันก็เบื่อแล้วมันก็อยากไปหาวัดใหม่ หาพระรูปใหม่ศรัทธาหาวัดใหม่ศรัทธาซึ่งมันจะต่างจากวัดที่ครูบาอาจารย์ที่ท่านสอนธรรมะนะลูกศิษย์นับถือครั้งเดียวบางทีนับถือจนตายไม่เปลี่ยนเลยเพราะศรัทธาแน่วแน่ในคำสอนที่พระอาจารย์รูปนั้นๆท่านให้และตัวท่านเองก็เป็นวิถีของวิถีเป็นแบบอย่างของการปฏิบัติสอนด้วยปฏิบัติด้วยลูกศิษย์ลูกหาถวายตัวเป็นลูกศิษย์แล้วก็ศรัทธาจนตายบางทีศรัทธาจนครูบาอาจารย์รูปนั้นมรณภาพไปเลยก็ศรัทธาอย่างยาวนานมันไม่เหมือนศรัทธาแบบศรัทธาผัว คนส่วนใหญ่ทุกวันนี้มันศรัทธาพระเหมือนมันศรัทธาผัวคือมันศรัทธาแป๊บเดียว ศรัทธาแป๊บเดียวเข้าไปแล้วเดี๋ยวพอไม่ได้อย่างที่มันอยากได้มันก็หนีแล้ว มันก็เพ่นแนบเดี๋ยววัดไหนดีวัดไหนดังวัดไหนดาราเข้าไปอินฟูเข้าไปเดินก็ไปตามกันแห่แหนกันเข้าไป ศาสนาไม่ได้ยั่งยืนและอยู่ได้เพราะความศรัทธาแบบนี้ และดิฉันก็เตือนพระมาตลอดว่าท่านอย่ายินดีนะท่านอย่าเห็นดีเห็นงามกับการที่ท่านได้อยู่แค่ในฐานะของคนที่ทำพิธีกรรมให้ฆราวาสนะเพราะ เขาให้ค่าคุณค่าท่านต่ำมาก ท่านอย่าไปยินดี กับการที่ท่านอยู่ในฐานะแค่เป็นผู้รับจ้างทำพิธีกรรมแล้วได้ปัจจัยเงินทองนะเพราะว่า ศาสนาของพระพุทธเจ้าอ่ะพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราประพฤติธรรมบำเพ็ญธรรมหรือสอนธรรมเพื่อสิ่งเหล่านี้แค่นี้ไม่ใช่ความเป็นภิกษุของท่านมันมีคุณค่าอเนกอนันต์มากกว่านี้ ท่านอยู่ในผ้าเหลืองธงชัยของพระอรหันต์ท่านเป็นแบบอย่างวิถีของการปฏิบัติ ท่านมีหน้าที่เหมือนหมอที่มีหน้าที่ดึงลูกศรจากจิตใจของคนที่มันปักอยู่ในหัวจิตหัวใจของคนลูกศรคือความทุกข์ ท่านคือหมอท่านเปรียบเสมือนหมออ่ะ ความเป็นพระของท่านมันสูงส่งมีคุณค่า ท่านอยู่ในฐานะของคนที่เยียวยาความทุกข์ทางจิตใจของคน แต่ท่านไม่ยินดีในความเป็นหมอท่านไม่ยินดีในฐานะของผู้ชุบชูจิตใจคนท่านยินดีในฐานะของแค่เซลแมนน่ะท่านอยากเป็นเซลแมน อยากขายของอยากจะขายสินค้า อยากรับจ้างเป็นผู้รับจ้าง ไม่ยินดีในฐานะของความเป็นครุ และพอเกิดศรัทธาแบบนี้นะวิกฤตศรัทธาแบบนี้ปุ๊บ คนเขายังศรัทธาในตัวศาสนาเหมือนเดิมถ้าเป็นดิฉันนะแต่ดิฉันจะศรัทธาพวกท่านน่ะน้อยลงและพวกท่านจะอยู่ลำบาก ท่านไม่ต้องกลัวนะว่าศาสนามันจะเสื่อมเพราะพฤติกรรมของพระที่ไม่ดีไม่ดีเหล่านี้ศาสนายังอยู่ค่ะทุกวันนี้คนศึกษาคำสอนได้โดยที่ไม่ต้องผ่านภิกษุหรือพระ เนี่ยมันคือวิกฤตและท่านไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมคนเขาถึงไปฟังคนแบบอาจารย์เบียร์ตื่นธรรมไปฟังคนแบบอาจารย์สุจินต์ไปฟังคนแบบแม่กิ๊กมยุรินทร์ เพราะเขานับถือฆราวาสมุนีเหล่านี้มากกว่าพระ เพราะว่าฆราวาสมุนีบางคนเขาสอนธรรมแบบเด็ดขาดตรงไปตรงมาเขากล้าเอาธรรมที่พวกท่านพยายามปกปิดไว้อะ เข้าใจไหมเหมือนท่านพยายามเอาฝ่ามือปิดพระจันทร์น่ะพระหลายรูปมันพยายามทำตัวแบบเหมือนคนที่เอามือปิดพระจันทร์น่ะ มันคิดว่าฝ่ามือมันจะปิดรัศมีความสว่างของพระธรรมของพระจันทร์ได้มันเหมือนมันพยายามปิดพระธรรมแต่มันปิดไม่ได้แต่พระหลายรูปมันพยายามจะทำแบบนี้คือมันพยายามเอาฝ่ามือมันปิดแสงสว่างแห่งพระจันทร์ พยายามเอาตัวมันบังพระธรรมไม่ให้ฆราวาสรู้ธรรมเข้าถึงธรรม เพราะว่าถ้าฆราวาสรู้ธรรมเข้าถึงธรรมปุ๊บ ฆราวาสจะไม่ส่งเสริมและจะไม่ support พระในทางที่มันผิดธรรมผิดวินัย มันก็จึงทำยังไงก็ได้ไม่ต้องให้ฆราวาสรู้ธรรมศึกษาธรรม เนี่ยฆราวาสหลายคนเขาจึงตื่นปุ๊บเขาจึงเลือกที่จะเข้าหา ฆราวาสมุนีท่านอื่นๆที่ไม่ต้องเป็นพระแต่เป็นฆราวาสมุนีเป็นรัตนอุบาสกรัตนอุบาสิกาที่เป็นฆราวาสเหมือนกันแต่บอกธรรมสอนธรรมได้ และพอมีคนเหล่านี้เกิดขึ้นโอ้โหเกิดยังไงพวกท่านก็เดือดร้อนที่พวกท่านไม่พอใจเขาเพ่งเล็งโทษเขาส่วนหนึ่งนะ ก็เพราะว่าอะไรเพราะท่านเห็นว่าลาภสักการะท่านเสื่อมไปคนให้ความศรัทธา ฆราวาสด้วยกันมากกว่าศรัทธาพระ ความศรัทธาที่ท่านเคยกุมเอาไว้ว่าเอ้ย ภิกษุบริษัทคืออันดับหนึ่ง number one คนต้องศรัทธาพระกลายเป็นว่ายุควันนี้กลับกันเลยคนให้ความสำคัญกับพระน้อยกว่าฆราวาสมุนีบางคน คนศรัทธาฆราวาสบางคนมากกว่าศรัทธาพระด้วยซ้ำเพราะเขาไม่ให้ความเชื่อมั่นไง เพราะเขารู้ไงเขาตื่นเขารู้ไงว่าท่านไม่ได้สอนสิ่งที่มันเป็นธรรมเขาก็หันหลังให้ท่านท่านก็อยู่ลำบาก ไม่ต้องกลัวว่าศาสนาจะเสื่อมศาสนาไม่เสื่อมแต่เวลาที่มันมีเหตุการณ์แบบเนี้ยมีข่าวแบบเนี้ยคนที่ตกอยู่ในที่นำลำบากคือพวกนักบวชที่ไม่ซื่อตรงต่อพระธรรม